สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง puinuii นะคะ วันนี้ปุยก็จะมา unbox ตัวนี้เลยค่ะตะแดน treasure welcoming collection นะคะ ตัวนี้เนาะก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นเซต ดี วี ดี นะคะ ที่ซื้อมาเนาะก็ซื้อมาจาก K-Town นะคะ ส่งตรงบินมาเลยนะคะ เจอภาษีจุกๆไปประมาณ อัลบั้มละน่าจะสองร้อยกว่ามั้ง แล้วก็ค่าส่งก็แบบแสนแพงเนาะเพราะว่าปุ๋ยส่งแบบ อี เอ็ม เอส มานะคะ ก็ส่งมาแบบลังใหญ่ๆเลยนะคะ แบบเพราะว่าเราจะสะสมการ์ดให้มันครบสิบสองใบนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้แกะดูแล้วเนาะจาก กล่องหนึ่ง คือสรุปว่า <laughs> ขาดน้องหวานนะคะ คือตอนแรกก็นึกว่าเขาจะมาให้เขาจะให้มาครบเมมอะไรเงี้ย ปรากฏว่าไม่ครบเมมนะคะ ขาดน้องหวาน ต้องไปหาซื้ออีกเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันดีกว่านะคะ เพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงนะ ใจจริงก็ไม่อยากแกะแกะหรือไม่แกะดีแกะแล้วกันเนาะทุกคนจะได้ดูไปพร้อมกันนะคะ ว่าแต่ละใบแบบมันมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นจี้ฮุนนะคะ คนแรกเลยเนาะจะดึง หล่อมากเลยนะคะเพื่อนๆจีฮุนนะ ด้านหลังนะคะเขาก็จะเป็นแบบสีน้ำเงินกับสีเนื้อแบบนี้นะ สวยมากเลยคอลเลกชันนี้ชอบมากเลยนะคะ ไหนใครมีกันหรือยัง ไม่มีก็ไปซื้อนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันควรค่าแก่การเก็บมากเลยนะ ว้าวคอลเลกชันคุณชายนะคะเพื่อนๆหล่อมากค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเยดัมค่ะอุ้ยเพื่อนๆรูปอันนี้นะหล่อมากเลยอะใบเนี้ยของมันต้องมีเนาะ เจยอกค่ะ โอ้ยเอาใส่หล่อมากเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆค่ะคุณภาพของแบบการ์ดอันเนี้ยมันดีงามมากเลยนะ คือต้องมีจริงๆอ่ะ มันสวยมากจริงๆอ่ะ ลองดูดิ โอ้โห หล่อทุกคนเลยนะคะ อันนี้มาชีก็หล่อทั้งเสื้อเขียวแล้วก็เซตคุณชายเลยนะ น้องโดยองนะคะ ก็หล่อมากๆเลยอ่ะ คือทุกคนหล่อหมดอ่ะ ชุดนี้ก็ดีอ่ะ ดูดี โอ้ เพื่อนๆ สุดยอด โหดมากนะคะ visual ของวงนะคะ น้องโตของเราเนาะ แบบหน้า โอ้โห อะไรจะหล่อขนาดนี้เนี่ย เมื่อไหร่น้องน้องจะหยุดหล่อสักที โอ้ย น้องจุน หล่ออีกแล้วว่าดีอากาศดีมากเลยอะ คนสุดท้ายนะคะก็เป็นพี่ซอกเนาะ เพราะว่าน้องหวานนะคะ งงมากทำไมไม่ให้มาครบสิบสองคนนะแม่ นี่นะคะ พี่ซอกนะคะ คุณชายนะ อันนี้แล้วก็เป็นเซตอันนี้ สุดยอดเลยนะคะ ก็ครบแล้วนะคะสิบเอ็ดคนเนาะ ก็ขาดน้องหวานไปหนึ่ง หนึ่งเซตนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปหาแลกเอานะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมา unbox ตัวนี้ดีกว่า เห็นเขา unbox ไปหลายคนแล้วนะ ว่าแบบของข้างในนะคะ มันแบบดูคุ้มค่ามากเลยนะ คือเห็นที่เคทาวเขาแบบว่า unbox วันนั้นนะคะ ของเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะ นี่นะคะก็เปิดซีลกันเลยนะ ดีอ่ะก็เดี๋ยวเรามาแกะข้างในกันเลยนะคะ มันแกะยังไงโอมจงลงมาเงี้ยเหรอ เพื่อนๆแกะยังไงกันคะ ทำไมมัน เดี๋ยว ค่อยๆแกะให้มันเท่ากันอย่างนี้นะคะแล้วก็เปิดออกมา ก็จะเจอกล่องสมบัติของเราโย่ ไหนดูซิมีอะไรบ้างนะคะนี่คือ อะไร ว้าว อะไรอ่ะรูปไซส์พาสปอร์ตใช่ไหมเนาะแล้วก็ข้างหลังนะคะก็จะมีคำว่า treasure welcoming collection เนาะ น่ารักมากเลยอ่ะพี่ซอก จีฮุน โยชิ ไข่จูน มาชินะคะแล้วก็แจยอก อาซาฮิ เยดัมน้องโดยอง โตะนะคะ โอ้โตะอย่างหล่อเลยอะแล้วก็ว้าวจอมอูนะคะน้องวานอันนี้นะคะก็จะเป็น เปิดออกมาเป็นแผ่นซีดีอันนี้นะแล้วก็มีการ์ดอันนี้นะคะคือการ์ดอะไรอันนี้ อ๋อเป็นการ์ดรวมนะคะเป็นคอลเลกชันชุดธรรมดาแล้วก็ อันนี้ก็ชุดชิลๆก็ชุดศูนย์นะคะแล้วก็เป็นชุดคุณชายนะ เพื่อนๆอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะมันจะเป็นแบบสมุดขนาดเท่ากับคล้ายๆเท่ากับมือเรานะคะ โอ้ยน่ารักอยากดูไหม ใครใครไม่อยากดู spoil ก็ก็ปิดไปนะคะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู น่ารักหมดเลยอ่ะดูดี พี่ซอกโอ้ เออ จีฮุนแบบโอ๊ยตายแล้ว อ๋อดูดีมากเลยไง ดูดี หล่อไม่รู้จะอวยยังไงนะคะก็คือหล่อค่ะหล่อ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  หล่อน่ารักโอ้โหอันนี้เหมือนแบบแฟนหนุ่มเดินมารอ เธอจะกลับบ้านหรือยังอะไรอย่างนี้ <laughs> พี่เสือนะคะพี่เสือก็หล่อว้าว ว้าว โอ้ยจุน จุนก็น่ารักนะคะ โอ้ย โอ้ มาชิสีเขียวนี่เข้ากับน้องมากเลยนะแบบว่ามันทำให้ภาพสีสดใสเนาะเพื่อนๆเนาะ มาชิว้าว แจยอกนะคะ ไร้กาดไร้กาด โอ้โห อือหืออาซาฮีนะคะ โอ้โห แขนนี่แบบ แขนเล็กกว่าเราอีกอะดูดิ <laughs> น้องนะคะ โอ้ยหล่อมาก คือหล่อทุกคน น้องเยม ลูก อันนี้เยมเหรอ ว้าว ว้าว โอ้ยรูปนี้ หล่อมากเลย ดอยอง ว้าว โอ้ยโตะ จะเป็นลม หล่อมาก โอ้โหย จองอูนะคะ น่ารัก ถือลูกบาสด้วยอ่ะ ไอ้ <laughs> น้องหวาน อายุสิบห้าอยู่เลย ทำไมหล่อขนาดนี้เนาะ สิบห้าสิบหกเนาะ หมดแล้วนะคะ โตะนะคะ มันมีสองด้าน เอาหนูปุ๋ยก็เพิ่งรู้ว่ามันมีสองด้านนะคะ น้องโดยองว้าว เยดามชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้นะคะ แล้วก็อาซาฮีมีชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ แล้วก็แจยอกชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ มาชิ มีชุดนี้ แล้วก็ชุดคุณชายทุกคนเลยนะ แล้วก็จุน ว้าว แล้วก็ชุดนี้นะคะ โยชิมีชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ จีฮุนน่ามีชุดนี้ แล้วก็ชุด นี้นะคะ แล้วก็พี่ซอกมีชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ อันนี้ จองอูมีชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะเพื่อนๆ มีอีกจะดึง แล้วก็มีเข็มกลัดให้เนาะ สามอันนี้นะคะ เข็มกลัด อ๋อ มันจะมีเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นแบบรูปใหญ่ๆ แล้วก็ มีด้านหลังที่ member แต่ละคนเขียน ใช่ เยอะมากเพื่อนๆ อันนี้คือ ปฏิทิน wall calendar นะคะ ติดผนังเหรอ ห้อยใช่ปะอ๋อ แบบห้อยแบบนี้ ให้ไปห้อยผนังอย่างนี้ เพราะว่ามันยาวๆเนาะ ถ้าเราเปิดไปอันนี้ อืม อ้าว เริ่มที่เดือนสามเนาะ แล้วก็ เปิดขึ้นมานะคะ ว้าว นี่นี่ให้ดูรูปนี้แล้วกัน ต่อไปเมื่อกี้เดือนสี่ อันนี้เดือนห้าเนาะ ว้าว มีมาชิ แล้วก็ใครชุดเหลือง น้องหวาน แล้วก็จีฮุนนะคะ ทำหน้าเข้มอยู่เนาะ อันนี้เดือน เดือนห้า ต่อไปเดือนหกนะ ว้าว เดือนหก สามคนนี้ แล้วก็เดือนเจ็ดนะคะ โอ้ย ใครอ่ะ อาซาฮิ หล่อมาก ต่อไปนะคะ อ๋อ น่ารัก แย่งมาชิกันเนาะ จีฮุน แล้วก็มาชิ แล้วก็ พี่ซอก สดใสนะคะ เราจะมีกำลังใจในการทำงานทุกเดือนเลยนะ อุ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย ว้าว โอ้ อุ้ย สวยสวยสวยเซตสีม่วงนี่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อู้ โอ้ อูมาชิแบบ อืม นะ โอ้โหย โอ้ย หล่อ ไม่มีคำไหนจะพูด <laughs> หมดแล้วนะคะนี่ต่อไปปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ เราจะกล้าใช้ไหมเนี่ยฮะ ดูรูปกันดีกว่าเนาะ โอ้เพื่อนๆ แบบอ๋อ ดูดิ หล่อมากเลยอ่ะ อันนี้อาซาฮีแล้วก็ โอ้ ต่อนะคะ โอ้ จุนนะคะ ก็คือจะบอกว่าใครแบบไม่มีเซตนี้คือแบบ ต้องมีนะคะ ต้องมีต้องไปซื้อด่วนๆเลย คือมันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ พี่โยชิพี่เสือดูดิ แบบ โอ๊ย ไม่มีคำไหนจะอวยแล้วนะ แต่ละคนคือแบบรูปดีมาก ต้องมีนะคะ ดูดูน้องเยม ดูน้องเยม คือต้องมีจริงๆอ่ะ โอ้ ใจยอกแบบ ใจยอกแบบ โอ้ เพื่อนๆค่ะ ว้า จองอูจองอูเขาเล่นบาสเป็นด้วยเหรอ ดูดีดูดีถือลูกบาสดู เท่ๆคูลๆโอ้ น้องหวานแบบ โอ้ คุณพระคุณเจ้าดูสิคะ ไม่มีได้เหรอ อยากจะถาม ดูดิ โหดมากแล้วรูปแบบคมชัดแบบ โอ้โอ้ คุณพระ โอ้ โอ้ คือแบบ โอ้ ของมันต้องมีอะค่ะเพื่อนๆ น้องโดยองอะหล่อมากเลย หล่อทุกคนเลยอะคือแบบเป็น visual ทั้งสิบสองคนนะมาชีแบบแมนแมน cool cool แบบ โอ้พี่ซอกนะคะ รูปนี้ดีมากเลยอะ ว้าวสิบสองคนใส่สูทแบบนี้ โอ้ใส่เสื้อโค้ทนะคะ เท่มาก ก็จบไปแล้วอันนี้เป็นปฏิทิน แล้วก็อันสุดท้ายนะคะเพื่อนๆก็คือ photobook นั่นเอง เยอะมากเลยอะคลิปนี้ใช้เวลาทำคลิปนานมาก ก็ photobook นี้ เดี๋ยวไปดูเองกันแล้วกันเนาะมันเยอะอะ เดี๋ยวเปิดของเปิดของจีฮุนให้ดูแล้วกัน ตาดา น่ารักมากเลยนะคะ ดู ขนาดถ่ายรูปยังไม่ยอมห่างกับมาชิเลยนะจีฮุน ดู ก็จบเท่านี้ดีกว่านะคะ เพื่อนๆ คือรู้สึกว่าคลิปนี้แบบยาวมากเลย เพราะว่าแบบของมันเยอะนะคะ ก็สรุปเลยว่าของมันต้องมีนะคะกับคอลเลกชันสองพันยี่สิบเอ็ด treasure welcoming collection นี่นะ ราคาอาจจะแบบดูแรงหน่อยแต่ว่าเทียบกับของข้างในนะคะ มันคุ้มค่านะคะสำหรับคนที่แบบชอบเก็บสะสมอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ไปละค่ะ ก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะ วันนี้ปุ๋ยไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Come true. My dreams come true.